ป๋าหมู มาถึงก็ล้างรถเลย ป๋าหมู ไปวิ่งงานที่ไหนมาก็ไม่ยอมบอกกันเลย ดูครับ แกดูแลทำความสะอาดรถครับผม ต้องเอาให้สะอาดให้เงาครับ คิดว่าไปวิ่งไข่มา
เออ นั่นแหละ
อ๋อ วิ่งไข่ลพบุรีมาเหรอ
เออ
อ๋อ แกไปวิ่งไข่ลพบุรีมาครับผม วิ่งกี่เที่ยวอ่ะ กี่วันอ่ะ ไปวิ่งกี่วัน
ตั้งแต่วันที่ 14 อ่ะ
14 ตั้งแต่วันที่ 14 ก็หลายวันอยู่เนาะ ยังอาบน้ำเหมือนเดิมเปล่า
ปีที่แล้วอ่ะ เหมือนเดิม
ยังอาบผ่านด่านอาบน้ำสี่ห้าด่านเหมือนเดิม สุดยอดนะ ไปวิ่งไข่มาครับ ไปวิ่งไข่ที่ฟาร์มฟักมา ลพบุรี มาถึงก็ล้างรถทำความสะอาดครับผม เพราะมันมีคราบน้ำยาที่เขาพ่นฆ่าเชื้อติดมาตามผนังตู้นะครับ ถ้าเกิดไม่ล้างก็ มันจะเป็นคราบสีเหลืองครับผม เลยต้องมาล้างมาถูครับ เวลาเข้าฟาร์มไก่นี่ ต้องมียาพ่นฆ่าเชื้อตลอดเวลาครับ ทุกครั้งที่เข้าไปในฟาร์มของเขา ป๋าหมูตู้เย็น ล้างแต่กี่โมงเนี่ย
เสร็จแล้ว เหลือข้างในอย่างเดียวแล้ว
แล้วฝั่งนู้นเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
ฝั่งนู้นน่ะเสร็จแล้ว
ฝั่งนู้นเสร็จแล้ว
โอ้โห ล้างทั้งวันเลยเนาะ ป๋าหมูเนี่ย
เหลือแต่ข้างในก็กระจกหน้าเก๋งแค่นั้นน่ะ
ป๋าหมูขับสิบล้อตู้เย็นเบอร์ 20 ชาทาน ผู้อาวุโสที่สุดในบริษัทแล้วมั้งครับเนี่ย มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรเนาะ มันเป็นแค่น้ำยา คราบน้ำยาเฉยๆ ใช่ไหม
คราบน้ำยาฆ่าเชื้อ
มันไม่มีกลิ่นอะไรเนาะ
มี ในตู้นะมี
เหรอ ในตู้มีเหรอ
ในตู้
กลิ่นอันนี้อะ กลิ่นไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เขาใส่
เขาลมควันให้
ลมควันอะนะ
ด่างทับทิม
เออ ด่างทับทิม นี่ใกล้เสร็จแล้วเนาะ นี่เนาะ นะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ผมอุ๊เหมือนเดิมครับ ขอเสนอคลิปป๋าหมูล้างรถสิบล้อตู้เย็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม